โอเคครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kawtom Channel กันนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำ rune พลังแฝงแล้วก็เซตไอเทมของแท้งหนึ่งตัวนะครับที่คุณผู้ชมขอมานะครับนั่นก็คือในส่วนของอยู่ในของมึงเนี่ย Arduin นั่นเองนะครับคุณผู้ชมขอมานะครับซึ่งไปลองให้แล้วนะครับไปลองใน stream แล้วก็ไปลอง หา rune ต่างๆ แบบใหม่ๆนะครับถ้าผมแนะนำไปมันก็มีแต่ rune เดิมๆอย่างคิดก็เดิมบอดี้โปรเทคเพอร์เวสนะครับเป็น rune roam ทั่วไปนะครับมาเดี๋ยวนี้เราจะมาแนะนำ rune เซตใหม่สำหรับ Arduin แล้วกันนะครับเพื่อให้ตัวเขามี damage มากขึ้นนะครับได้ rune เซตนี้สามารถเอาไปเล่นได้ทั้ง offlane และโรมมิ่งนะครับบอกไว้ก่อนเนาะโอเคเรามาทำความเข้าใจก่อนครับคือ Arduin อ่ะมันเป็นตัวที่สามารถดูดเลือดได้นะครับแต่ต้องให้เลือดเขาอ่ะต่ำกว่า 50% ก่อนและเลือดเขาอ่ะมันฟื้นฟูหนักนะฟื้นฟูดีมากเลยนะครับแต่ว่าต้องตีธรรมดาและต้องใช้ skill ให้โดนตามพลังชีวิตสูงสุดของเรานั่นหมายความว่ายิ่งเราเลือดเยอะแสดงว่าเราจะยิ่งเด้งเลือดเยอะครับ skill หนึ่งไม่มีอะไรครับมี2แบบครับเป็นการปาดคลื่นออกไปนะครับแล้วก็ครั้งที่2จะเป็นการยกนะครับถ้าโดนศัตรูนะครับย้ำไว้ว่าถ้าโดนศัตรูมันจะเป็น skill ยกนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก skill 2ครับระเบิดเป็นพลังเวทและเมื่อระเบิดเป็นพลังเวทเสร็จนะครับเราจะตีเป็น true damage ทั้งหมด3ครั้งนะครับตีเป็นความเสียหายจริงนะครับ3ครั้งนะครับพร้อมกับลด skill ลด cooldown skill ulti นะครับนั่นหมายความว่าเมื่อเราใช้ ulti แล้วเราใช้ skill 2เนี่ย cooldown skill ulti ก็จะมาขึ้นนะครับเร็วยิ่งขึ้นเร็วยิ่งขึ้น skill ulti เป็นการปาขวานออกไปนะครับ stun จังหวะที่1และจังหวะที่2เราจะตามขวานเข้าไปนะครับนึกภาพง่ายๆประมาณนี้เนาะ combo ง่ายๆครับคุณผู้ชมครับ Arduin เป็นตัวที่ผมใช้คำว่ามันเป็นตัวที่มันไม่ได้ถึกมากนะครับแต่ตัวมันยังเล่นได้ไหมมันเล่นได้ดีเลยนะครับเพราะนั้นลองเอาเซต rune นี้พลังแฝงนี้นะครับไอเซตไอเทมประมาณนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับเซตของ Arduin นะครับผมจะขอแนะนำเป็นเซตแบบนี้เลยนะครับตัวเขาต้องมีเกราะไฟพอที่มีพอที่พึ่งเนาะถ้าคุณผู้ชมอยากหวังว่าอยากให้ Arduin เนี่ยเป็นตัว damage นะครับก็แนะนำมาให้เป็นเกราะไฟนะครับจะค่อนข้างแสดงประสิทธิภาพของตัวเขาอ่ะได้ดีพอสมควรเลยหรือว่าถ้าคุณผู้ชมอยากเล่นถึกๆเลยก็เอาในส่วนของชิวล้อมาด้านหน้าก็ได้เกราะไฟก็ไม่ต้องออกอะไรเนี่ยแต่ผมแนะนำว่าออกเกราะไฟเถอะอย่างน้อยเกราะไฟมันก็ได้เกราะคือก็จะไม่เกราะไฟมันก็ได้เกราะได้อะไรพวกนี้ครับก็เล่นๆไปเถอะครับอย่างน้อยมันก็ได้ทั้งหมดคือยังไงอ่ะไอเทม roam อ่ะคุณต้องไปปรับเปลี่ยนในเกมอยู่แล้วก็แล้วแต่สถานการณ์หน้างานครับว่าทุกคนจะปรับเซตไอเทมโรมมิ่งยังไงเนาะอันนี้คือเซตไอเทม roam นะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าคุณผู้ชมอยากเอา Arduin ไป offlane ก็จะแนะนำให้เป็นเซตนี้ครับกดที่คำว่าแนะนำครับแล้วก็เนี่ยครับอันที่2นะครับเป็น fighter นะครับ Spear ลองคินุสถือว่าเป็นไอเทมที่จะทำให้ Arduin เนี่ยตีแรงและลดเกราะศัตรูและทำให้ตัวเราเนี่ยมีความถึกและลด cooldown ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเล่นเป็น fighter ก็ให้เล่นเป็นเซตที่2นะครับแต่ถ้าใครอยากเล่นเป็นสาย roaming tank ก็ให้เล่นเป็นเซตประมาณนี้นะครับสถานการณ์หน้างานเป็นยังไงค่อยไปเปลี่ยนปรับเปลี่ยนในเกมอีกหลังเนาะทีนี้ครับพลังแฝง Arduin นะครับผมขออนุญาตแนะนำเป็นในส่วนของพลังแฝงอันนี้นะครับเดี๋ยวหาจัดใหม่เลยดีกว่านะครับพลังแฝงนี่ละกันนะครับนี่ครับถามว่าทำไมช่วงนี้ roam เริ่มใช้พลังแฝงนี่นะครับพลังแฝงนี้ครับข้อดีครับคือประมาณว่าถ้าคุณผู้ชมอยากได้ถึกนะครับคุณผู้ชมก็ออกเป็น ในส่วนของสีเขียวอันนี้ที่เป็นเกราะนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากได้ทำ damage เผาๆนะครับแบบลีนในเลนนะครับก็ให้เล่นเป็นเซตไอเทมแบบนี้นะครับไอเซตพลังแฝงแบบนี้นะครับแต่นี่ผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นขอนไม้หน่อยนะครับเพราะผมรู้สึกว่าไอ heal เนี่ยมันไม่ค่อยแสดงประสิทธิภาพของ heal มันเท่าไหร่เพราะนั้นเราเอาเลือดไปสู้เลยดีกว่านะครับสูงสุด800หน่วยนะครับถ้าเราเก็บ stack 100 stack เต็มเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของเซตพลังแฝงของอาดูอินนะครับในส่วนของ spell นะครับก็แล้วแต่คุณผู้ชมครับแต่ขอแนะนำเป็น heal ดีกว่านะครับเนื่องจากตัวเขาอะไม่ได้มีความถึกมากก็เล่น heal แบบง่ายๆแล้วกันนะครับพลังแฝงขออนุญาตเปลี่ยนนิดนึงนะครับถ้าปกติผมจะแนะนำเป็น basic roam เลย Golden Body Protect แล้วก็ Prowess อย่างละ10 เม็ดครับแต่ผมขออนุญาตแนะนำแบบนี้นะครับผมนะเพื่อจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยเล่นเซตไอเทม roam ได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับมาผมทำไปเรียบร้อยแล้วเนาะผมขออนุญาตแนะนำเป็นเซตนี้นะครับผมนะใส่เป็น Golden Body 10 เม็ดเหมือนเดิมแดงนะ Golden Body 10 เม็ดเหมือนเดิมเขียวครับ Prowess เหมือนเดิมครับขออนุญาตเปลี่ยนตรงกลางครับจาก Protect เนี่ยเป็นในส่วนของ Assassinate Assassinate จะได้ในส่วนของพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 1.6% แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่อีก 1% นั่นหมายความว่าเมื่อเรานะครับเมื่อเราใส่ 10 เม็ดเราจะได้ความเร็วในการเคลื่อนที่ 10 นะครับและเราจะได้ damage เพิ่มขึ้นอีก 16 16 นี้มันจะทำให้ True Damage และ damage ของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนิดนึงแต่นิดนึงนั่นแหละมันพอที่จะทำ damage ให้เพื่อนได้มันพอที่จะทำอะไรให้ได้คือ arduin ออกแท้งไปอ่ะตัวมันก็เป็นตัวที่บางๆอย่างนี้นะครับเพราะนั้นเราเอา damage มาเสริมกับตัวมันสักนิดนึงจะทำให้ตัวเขาเนี่ยมันพลิ้วมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะนั้นแนะนำเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับ arduin เนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการแนะนำรูนพลังแฝงและก็เซตไอเทมของอาดูอินในปี 2023 กันนะครับก็ถ้าไปชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปหน้าผมคลิปต่อไปจะเป็นอะไรว่าผมจะมาทำอะไรต่อฝากกันไลค์กดแชร์ติดตามกันเสนอนี่คนคุณบ๊ายบายไปเจอครับผม